สวัสดีครับวันนี้นะครับเซนก็กลับมาแล้วนะครับกับอีกเมนูหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็ใช้โปรตีนตั้ง 3 อย่างเลยนะครับเพราะวันนี้เซนจะใช้ไก่สดตา CP นะครับใช้ 3 ส่วนเป็นส่วนอกนะครับส่วนสะโพกแล้วก็ส่วนปีกกลางนะครับเซนจะทำเป็นสไตล์อิซากายะนะครับเป็นวิธีกินไก่ของคนญี่ปุ่นชนิดหนึ่งก็คือเขาจะเอาไก่ส่วนหลายๆส่วนของไก่มาเสียบไม้นะครับแล้วก็อาจจะย่างเกลือพริกไทยอาจจะย่างโชยุหรือเป็นน้ำทาเละนะครับแต่วันนี้เซนจะทำหลายๆแบบ ไม้สำหรับเสียบไก่นะครับเราก็จะแช่น้ำไว้ก่อนพอเราแช่น้ำไว้เนี่ยแล้วพอเรามาย่างเนี่ยไม้เนี่ยเขาก็จะไม่ไหม้อย่างที่สองนะครับต้นหอมญี่ปุ่นหรือลีกนะครับตัดส่วนปลายออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นท่อนประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนแรกที่เราจะทำนะครับก็จะเป็นตัวไก่สดตา CP ส่วนอกไก่นะครับผม เอาออกมานะครับ เราจะเลาะหนังออกนะครับแล้วก็ค่อยๆเอามีดปาด จากนั้นเซนก็จะหั่น เป็นครึ่งทางนี้นะครับพยายามหั่นให้ชิ้นเท่าๆกันนะครับจะได้สุกเท่าๆกัน ส่วนต่อไปที่เราจะแล่นะครับก็จะเป็นส่วนสะโพกนะครับผม เราจะเลาะกระดูกออกนะครับก็คือเข้าไปข้างๆนะครับค่อยปาดไป จนเขาจะออกมานะครับ แล้วเราก็จะได้เนื้อส่วนสะโพกของเรานะครับแล้วส่วนต่อไปนะครับที่เราจะแล่ก็จะเป็นส่วนปีกกลางนะครับผม เห็นข้อต่อกระดูกไหมครับเราก็จะหาช่องระหว่างนะครับเราก็จะกรีดลงไปและนี่ก็เป็นไก่ทุกส่วนของเรานะครับก็จะมีส่วนอกส่วนสะโพกแล้วก็ส่วนปีกกลางนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาเสียบไก่กันนะครับใช้ไม้ครับที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้ว แล้วก็เสียบลีกลงไปชิ้นหนึ่ง ส่วนสะโพกของเรานะครับสำหรับปีกหนึ่งนะครับเราก็จะใช้2ไม้เสียบลงไปใต้กระดูกนะครับแล้วมันก็จะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง พยายามดันผ่านไปนะครับ เราจะได้เป็นไก่อีก โอเคครับตอนนี้นะครับเราจะทำตัวเครื่องปรุงสำหรับอิซากายะของเราก็อย่างแรกจะใช้เป็นตัวโชยุนะครับ จะเอามาเลย กับสาเกใช้ได้หนึ่งพอนะครับ <laughs> เราก็ใช้ตัวแป้งของเรา อันนี้จะเป็นตัวน้ำซอสปรุงสำหรับตัว ลีก กับสะโพกของเราเราก็แค่ทาลงไป จะเลือกใช้ไก่สดตา CP นะครับเพราะว่าสดสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยมากนะครับไก่สดตา CP เนี่ยเขาไม่ใช้สารเร่งการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ไม่ใช้ฮอร์โมน 100% แถมเขายังเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดอีกด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับเราจะเอาน้ำมันทาลงไปนะครับทาลงอกไก่ เกลือ พริกไทยนะครับ อันนี้เป็นพริกไทยเซนตำสดเอง สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวปีกกลางนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ น้ำมันทา เพราะว่าเราจะทำให้หนังกรอบ ตรงเนื้อก็ทาด้วยนะครับ จะได้ไม่ติดกับตะแกรง อันนี้ครับก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะทำเป็นเกลือพริกไทยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวปีกกลางเนี่ยเซนจะใช้กินกับเป็นเพสต์หม่าล่านะครับ เกลือนะครับ พริกไทยแค่ฝั่งเนื้อนะครับ ถึงขั้นตอนย่างไก่กันแล้วนะครับ มาเซนก็จะเปิดเตานะครับ จากนั้นเซนก็จะเอาน้ำมัน ทาตะแกรงไปก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวอกไก่นะครับ นี่นะครับ ส่วน ปีกกลางของเราก็ได้แล้ว โอเคครับ อย่างสุดท้ายนะครับที่เราจะทำก็คือ เติมวาซาบิกับตัวอกไก่ของเรานะครับ อิซากายะของเซนนะครับ นี่ก็จะมีเป็นปีกไก่กลางนะครับ ย่างให้หนังกรอบกินกับเป็นหม่าล่าเพสนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนสะโพกกินกับลีกทาโชยุกับสาเกนะครับ และอันนี้ก็เป็นอกไก่กินกับวาซาบิและมะนาว โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาชิมทั้ง 3 อย่างนะครับ เดี๋ยวฉันจะเริ่มจากรสชาติแบบเข้มข้นจากน้อยไปถึงมากนะครับ ก็เริ่มจากอกไก่ก่อนนะครับ ก็มีวาซาบิฉันก็จะ มะนาวนะครับ โอเค มา อร่อย เป็นไม้แรกที่ดีนะครับ เพราะว่ามันรสชาติค่อนข้างจะเบา และเป็นมีวาซาบิกับมะนาว ซึ่งเปิดต่อมรับรสชาติของเรานะครับ คำที่สองนะครับซึ่งว่าจะเป็นตัว สะโพกกับลีกกับโชยุนะครับ หนังย่างนะครับมีกลิ่นหอมมาก หอมตัวสาเกกับโชยุนะครับ และนี่ก็มีความจุซี่กว่า มากๆ เดี๋ยวชิมลีกนะครับ พอกินด้วยกันนะครับเขาลีกเนี่ยให้ความหวานด้วย เวลาย่างออกมาเขาจะหวาน รสชาติถือว่ายังกลางๆนะครับ แต่แสดงว่าพอเรามากินนี่แล้วจิ้มหม่าล่ามันจะเป็นรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้น คำสุดท้ายนะครับ จะลองนี่เลย นี่ครับนะ ว่ากรอบ จิ้มนิดนึงพอเดี๋ยวเส้นเผ็ดเส้นลิ้นชาไปตลอดแล้วพูดไม่ได้นะครับ กรอบ ความเค็มและกรอบของหนังนะครับมันเข้ากับความเผ็ดแล้วก็ชาของตัวน้ำมันหม่าล่ามากๆเพราะว่า เรามีเค็มแล้วมีเผ็ด เรามีความจูซี่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นปีกกลางมีเลยมีความจูซี่ด้วย รสชาติก็เค็มกำลังดีนะครับ อร่อยครับ
ในสามไม้เนี่ยเซนชอบอันไหนที่สุดครับ
เซนว่านะครับเซนชอบจานนี้สุดไม้นี้นะครับเป็นปีกไก่กลางเพราะว่ามีความกรอบมีความเผ็ดความเค็มนะครับ มีความจูซี่มีทุกอย่างนะแล้วรสชาติมันจัด จากทั้งหมดอันนี้จัดสุดนะครับ ถ้าใครจะไปทำเมนูนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าทั้ง3จานเนี่ยใช้ไก่สดตาซีพีหมดเลยนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเซนขอไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย